สวัสดีจ้า เรามาถ่ายวิดีโอกันนะคะ มีน้ำพริกปลาร้าแล้วก็ผัก จะถ่ายให้กิน เอาถ่ายให้ดู นี่ปลา อืม กับดองอันนี้ด้วย ดองต้นหอม ดองเอง เพราะต้นหอมกินไม่ทัน ต้องเอามาดอง มันนานนะเราถึงไม่จะตายทัน อืม กินกับมือนะ ผัก ที่เหมือนน้ำพริกปลาร้าเพื่อนให้มาน้ำพริกปลาร้า อืม อืม อร่อยมากเลย เขาทำแกงมา แล้วทำไมค่ายบ้านอันนี้ปลูกเองนะเนี่ย กินเยอะมาก พริกปลาร้าทำไมค่ายบ้านเรา โอเคเลยอ่ะ ค่ายดีเนี่ย ไม่กินข้าวนะคะ กินแต่ปลากับผัก เอมอะไรนี่ก็เอม ไม่จำเป็นต้องกินข้าวเลย น้ำพริกปลาร้าแบบ ต้นหอมดองมันเข้ากันมากเลย ดองไม่ใช่เป็นนะ ล้ำๆไปนะ แล้วออกมาโอเคอ่ะมันชา ผัก จานนึง เอ็มผักเลย ผักมันยังกินยังร้อยกินน้ำพริกนี่ น้ำพริก ต้นหอมดอง เปรี้ยวนิดนึงก็ร้อย เอ็ม เลือดตัวเลือดปลาก็กินลาบโรชาเอ็มผัก กินผักเยอะมาก การพูดเลย มันร้อนอ่ะ ที่เวลาพริกปลาร้านะไม่ใช่วายหรอกบอกว่า มันร้อนมาก น้ำพริกก็ร้อย น้ำพริกก็ไป มันข้าวต้นหอมดอง อยู่ที่นี่นะ ทำอะไรเป็นไม่เป็นก็ต้องเป็นหมดเพราะว่า บาง คือมันไม่มีกินไง ไม่กินบ้านเราเราต้องทำเอง มันต้นหอมดองเลยมามีอยู่ที่นี่ไม่มี มันพริกปลาร้ามีอยู่ที่นี่ขายไม่มีถ้าเปิดไม่ให้ก็ไม่ได้กิน คือมันต้องทำเองเหมือนกัน เมืองไทยเรา เดินออกไปหน้าปากซอยก็เต็มเลย ข้างนู้นเต็มเลยอ่ะแต่ไม่มีขาย เดี๋ยวอย่างข้างนู้นนานๆเจอนะเนี่ย ขายเบอร์เกอร์พ่อแม่ มันมี กองอย่างๆเลยนะ หรือบางทีขายเบอร์เกอร์หรอกแต่ไม่ใช่ได้หรอมีแต่เบอร์เกอร์งัว ยังไม่กินเนื้องัว ร้อยร้อยร้อย อิ่ม น้ำพริก เจ๊ต้องกินข้าวก่อนแฟน เพราะแฟนเขาจะกินข้าวดึกมากจะกินไม่ได้พอกินข้าวดึกตึ้งนี่ เจ๊ไปลุกกดไล่ย้อนใช่ไหม พอกินข้าวดึกตึ้งนี่ตึ้งก็ข้าวไปนอนเลย ไม่ได้เลย ต้องกินก่อน พอต้องอะไรเชาบุงก็ข้าวไปนอนได้ถ้ากินปุ๊บข้าวไปนอนนี่คือไม่บายทันที มันอืดท้อง การน้ำให้เสือซ่องตัวไปไหน ไม่ใส่น้ำซ่องตัวเลย อาจจะหนาวสำหรับเราไม่หนาวสำหรับเขานะ อืม หรือว่าอยากกินไข่ส้มลูก กับกาแฟดำหนึ่งแก้ว วันนี้ แล้ววันเย็น กินปลา ทอดหนึ่ง ผัก โคมหนึ่ง เอ๊ะกินแบบไม่ไม่ใช่ความอ้วนนะตอนนี้คือลดความอ้วนนะแต่ เลือกกินอาหารที่มันมีประโยชน์นะ เลือกกินเนี่ยอาหารที่แบบมันดีนะ แต่ก็กินตอนนี้กินเนี่ย พอน้ำหนักของใช่ไหม ตอนนี้เหลือห้าสิบห้าโลแล้ว พอแล้ว คือไม่ให้มันขึ้นเลยค่ะไม่ให้มันลง พยายามไม่ให้มันขึ้นแหละไม่ให้มันลง ร้อยไปไอ้นี่ดองเองร้อยจัง กินน้ำพริก อุ้ยพุงลงอะไร ไม่ใช่เป็นกรดไหลย้อนนะมันแก้ในพุงมันเยอะ กินน้ำพริก โอ้ยกินน้ำพริกปลาร้าร้อยมาเลย ต้นหอมดอง มันแก้เอื้อนนะนะ งั้นฮัลโหล ดองใส่หม้ออ่ะ อุ้ยหนาว เขาไม่หนาวแต่เราหนาวแต่นี่เท่าไหร่นี่วันนี้หมดเท่าไหร่ล่ะ โอเคแค่นี้นะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ